สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี เด่นไกลด้วยครับ อยู่กับช่องพลายศิริมนต์พลายโค้กนะครับนี่ สวัสดียามบ่าย มาสอดส่องลาดเรา ที่ใหญ่ไม่วาดและพรทิพย์นะครับที่อยู่ในป่า สืบหญ้าสืบหญ้า นี่นี่ อยู่ป่าครับวันนี้นู่นพรทิพย์ของเราอยู่ด้านนู้นนะครับ อยู่คนละฝั่งกัน อยู่ใกล้กันไม่ได้ หญ้ามีพร้อมแล้วครับนี่ พร้อมแล้วเสบียงของเรา เออ อยู่กับธรรมชาติเออ ชีวิต งานเยอะนะครับงานเยอะแต่ละวัน แต่อยู่ในธรรมชาติดีที่สุดกับช้าง ขัดเมื่อวานขัดหน้าขัดตัวให้นะครับ ผิวหนังก็จะสวยงามหน่อย เมื่อกี้ไปเจอของดีนะครับเมื่อกี้ขึ้นมาดูช้าง เดี๋ยวเราไปเจออะไรกันเดี๋ยวไปดูกันครับกับข้าวมื้อหนึ่งพอดี หวานปากเลยครับนี่ เนื้อตัวพี่ใหญ่เราแน่นเปรี้ยนะครับนี่ ชัดสีชีวันนี่ พรทิพย์เราโยกอยู่ด้านหลังนู้นครับ เอาหญ้าไปให้พรทิพย์ก่อนนะครับ ครับต้นไม้ใบหญ้าเยอะนะครับ แปลงปลูกปลูกหญ้าของเรา ร่มรื่น มองไปทางไหนก็มีแต่ต้นไม้นะครับ เราอนุรักษ์ไว้นะครับนี่ สำหรับหน้าแล้ง ให้ปลูกช้างก็ได้ เป็นปุ๋ยไปในตัวนะครับ ความคิดดีมีชัยกว่ากวางไปกว่าครึ่งครับอยู่ที่การวางแผน ก่อนที่ เดี๋ยวตอนเย็นจะย้ายไปอยู่อีกที่นะครับ อยู่ใกล้พี่ใหญ่ไม่วาดไม่ได้ เดี๋ยวนางจะไม่ได้นอนครับ เลยจะไม่นอน เพราะที่บ้านมีธุรมีภารกิจครับที่บ้าน ขนุนของเรา มีภารกิจ นี่นะครับ เรามาลุ้นกันว่าได้อะไรครับ เราไปเพาะอะไรครับ เราไปเจออะไรเมื่อกี้ครับขี่รถไป ขี่รถมารอบหนึ่งครับมาดูช้าง ขากลับเจอพอดีครับ ได้ขี่รถไปกลับเอาตะกร้ามานะครับนี่ นี่นะครับหญ้าแปลงแยงแปลงใหม่ที่เราปลูกนะครับนี่ นี่ ที่เราลงมือทำนะครับนี่ นี่หนาปึ๊กนะครับนี่ ยังตัดให้กินไม่ได้ครับยังอ่อนอยู่นะครับช่วงนี้ เขียวเยอะ ตัดไปกลัวไม่กิน บางทีเราก็ได้ เอาตัวนี้เป็นพันธุ์ปลูกกันนะครับนี่ดูครับดู หนาปึ๊กนะครับนี่ หนาหนา ผลผลิตจากที่เราใส่หนานะครับ ใส่หนามันก็จะได้หนา ดูครับดู เกินคำบรรยายนะครับนี่ผลผลิต นี่ครับตะกร้าพร้อมนะครับนี่ เมื่อกี้ขี่รถถึงนี้นะครับนี่ อยู่ในทาง ขี่รถมาถึงนะครับมองไปเย้ อะไรขาวๆอยู่พุ่มไม้นั่นครับ จอดรถดูเข้าไปดูครับเอออะเนี้ยครับ ดูครับดู รีบไปเอาตะกร้ามาอย่างเร็วครับนี่ เจอไหมครับอะไรครับนี่ ฝั่งโน้นนี่นะ น่าจะได้อยู่มือหนึ่งนะครับนี่ เวลาตั้งใจหาไม่เจอนะครับนี่นี่ นี่ ดูครับดู ขออนุญาตเก็บก่อน เก็บก่อนเด้อครับเด้อ เก็บก่อนได้กินก่อนนะครับนี่ เก็บก่อนได้กินก่อน ถ้าเจอเมื่อวานพอดีนะครับนี่ ดอกจูมรุ่นนี้นะครับนี่ ถ้าเจอเมื่อวานนี้พอดีเลย นี่จะบานหน่อยนะครับนี่ ขอตัวเก็บก่อนนะครับนี่ ได้พอสมควรนะครับนี่ ยังไม่หมดครับยังไม่หมด เป็นน้ำนะครับเก็บยาก เอ้ยนี่ คนสิมานเป็นจังใดก็มานครับ มาดูช้างก็ยังได้นะครับนี่ ถ้ามองคนเพลินจะไม่รู้นะครับว่ามีเห็ดนะครับนี่ จะเกิดแบบ รับหูรับตามากนะครับนี่ เกิดดีมากนะ ถ้าเจอเมื่อวานนี้พอดีนะครับนี่ ถ้าเจอเมื่อวานนี้ ดอกจูมยังสวยเลย นี่ เรียกว่า เกิดหมดนะครับเห็ดนี้ ปลวกจิกแดงปลวกแดง เรียกอะไรกันไม่รู้ครับ เรียกภาษาสวยว่าเกลียจอดเสานะครับนี่ เกลียจอดเสา ภาษาสวยนะครับนี่ เอ้ย คนสิมานมา มาเลี้ยงสร้าง ก็ได้เฮ็ดไปแกงน้ำด้วยครับเด้อ อย่างข้างในยังไม่ได้เก็บนะครับข้างใน นู่นนู่น เก็บยากนิดนึงครับน้ำ น้ำเล็บแมวนะครับนี่ มันก็เลยยากนิดนึง โอ้ เออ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  เออ น้ำครับน้ำ อืม เต็มตะกร้าอยู่นะครับนี่อันนี้ก็ได้เยอะเลยนะครับนี่ ในตะกร้า เรือด้านนี้อีก นี่ครับให้ดู อืม อืม หมานครับนี่หมาน อืม สวยงาม ดอกรุ่นนี้พอดีนะครับนี่ ถ้าเจอเมื่อวานนี้ เหมาะเจาะมากเลย เอ๊ะ อาศินาได้สิได้กินเห็ด มันอยู่ใกล้ทางนะครับนี่ ถ้าตั้งใจหา ถ้าตั้งใจหาจริงไม่เจอนะครับนี่ เดินจน ทั่วสวนหญ้าก็ไม่เจอนะครับ ดอกจุ่มๆ ถือว่าพอสมควรนะครับนี่ ผู้นี้ เยอะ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  วิถีชีวิตนะครับนี่ ธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์ครับแปลงปลูกหญ้าของเรา มันมีมาตั้งแต่สมัยแต่ก่อนแล้วนะครับนี่ สมัยแต่ก่อนบริเวณนี้จะเป็นแปลงเรียก ปลูกปอนะครับ สมัยแต่ก่อนจะเป็นปลูกปอขุดหลุมนะครับขุดขุดจอบ ปลูกปอ แต่ก่อนก็อยู่กับป่าหญ้าประจำนะครับสมัยแต่ก่อนเช้ามาเย็นกลับ สมัยเดินเอานะครับแต่ก่อนจะปลูกปอกัน หลายปีแล้วครับตั้งแต่เป็นเด็กๆนะครับนี่ จนเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะอู้ด้านในนะครับด้านในก็เยอะเหมือนกันครับนี่ อีกนานครับอีกนาน หมดเรียบร้อยแล้วครับนี่ เต็มตะกร้าพอดีครับ ออกยากนะครับนี่ออกยาก โอ้ย น้ำน้ำน้ำ ที่โล่งๆไม่ออกนะครับนี่ เกิดที่ลำบาก น้ำครับ เรียบร้อยนะครับเต็มตะกร้าพอดีเลย ได้แกงหนึ่งนะครับพอดีนี่ครับ นะครับช้างของเราก็อยู่นี่นะครับนี่ นี่ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ ที่ให้ให้กับครอบครัวช้างเราครับนี่แหละครับวิถีชีวิต หาอยู่หากินไปครับเจอก็ได้ ได้แกงนี่ยาวของเราเขียวๆ เป็นกำลังใจ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับมั่งมีสีสุขทุกท่านครับ